สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปสั้นๆ เบิ่งทุเรียนที่เฒ่าเงาะหดปุ๋ย อันนี้เฒ่าเงาะเลี้ยงตากแดดนะครับ อันนี้คือบ่มีฮ่มบัง ก็คือตากแดด ปล่อยให้แสงแดดถืกเลยครับ แล้วก็นี่ที่เฒ่าเงาะใส่ปุ๋ยไปแล้วก็มันก็กำลัง ยอดกำลังสิแก่ครับ แต่ว่าส่วนที่มันยอดมันแก่แล้ว มันก็ เบิ่งยอดตัวนี้ครับ นี่ แตกยอดแดงครับผม แล้วก็เบิ่งตัวนี้ อันนี้ก็ยอดครับ ไอ้ที่เฒ่าเงาะเลี้ยงไว้นี่ก็คือ อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีใดๆ นะครับ ใส่แต่น้ำหมักอย่างเดียวครับ อันนี้ก็คือใส่แต่น้ำหมักอย่างเดียว บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี นี่ ยอดแตก เดา นี่ อันนี้ก็กำลัง ยอดกำลังสิแก่ครับ แก่ เดี๋ยวเบิ่งไอ้ต้นที่มันบ่ค่อยถืกแดดจักหน่อย มันสิเขียวงามเลยครับ ต้นนี้ อันนี้มันใบกล้วยบังมันครับ นี่ อันนี้ก็กำลังแตกยอดออกครับ นี่ ไอ้ที่หม่องนี่ก็คือที่เฒ่าเงาะเลี้ยงไว้นี่ก็คือปล่อยให้ตากแดด บ่ได้มีสแลมอิหยังมาคุมมันครับ ใบมันก็สิบ่เข้มปานใด แต่ว่าบางต้นที่มันมีใบกล้วยหรือบังแสงแดด มันก็ อันนั้นก็สิเขียวเข้มงามครับ อันนี้ก็ อันนี้สแลมอันนี้ เฒ่าเงาะลองเบิ่งว่าบ่ให้มันถืกแดด เอ้ย บ่ให้แดดมันถืกก็คือเอาออกครับ แล้วก็เบิ่งใบมันครับ นี่ นี่ อันนี้แสงแดดเริ่มส่องมาแล้วครับ นี่ นี่ เพราะว่าที่เฒ่าเงาะเห็นก็คือมัน ที่หลายๆ ท่านเพิ่นว่า ถ้าสมมุติว่าเลี้ยงตากแดด ต้นมันสิแข็งแรง สิสมบูรณ์กว่า ก็เลยลองเบิ่งครับว่าต้นมันสิแข็งแรง คือจั่งหลายๆ ท่านที่เพิ่นแนะนำบ่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งส่วนต้นนะครับ ส่วนลำต้นที่เฒ่าเงาะ ใส่น้ำหมักไป นี่นะครับ นี่ ถ้าหลายๆ ท่านเห็นตัวนี้ครับ นี่มันสิแตกครับ ลำต้นมันสิแตก มันเบ่ง ก็คือปุ๋ยธาตุอาหาร มันได้ธาตุอาหารครบ แล้วก็ต้นมันสมบูรณ์ครับ นี่มันสิแตก นี่ นี่มันสิแตกครับ ต้นสิแตก ลำต้นมันสิแตกเลย เนี่ย นี่ ตรงนี้ ต้นนี้ที่มันกำลังถอดยอดครับ อันนี้ก็แตกคือกัน นี่ ลำต้นกำลังแตกครับ หลายต้นที่ลำต้นมันแตกครับ ที่ว่ามันสมบูรณ์แล้วก็มันแตก เบิ่งตัวนี้ ต้นนี้ก็แตกคือกัน นี่ครับ นี่ โอ้ย นี่คือต้นมันสีแดงสมบูรณ์ครับ ลำต้นอวบแดงครับ นี่ แล้วก็เบิ่ง เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย นี่ ต้นนี้ก็แตก แตกครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันได้ธาตุอาหารที่ครบครับ ครบ มันก็เลย ในส่วนของยอดมันก็เลยแตกดีครับ ยอดแตกดี แล้วก็ลำต้นมีธาตุอาหารเลี้ยงลำต้น เลี้ยงใบ มันก็เลยเฮ็ดให้ลำต้นน่ะสมบูรณ์ ก็เลยเป่งจนแตกครับ อันนี้คือที่ผมลองศึกษามาเบิ่งนะครับผม ที่หลายๆ ท่านที่เพิ่นมีความรู้เพิ่นแนะนำว่าจั่งซั้นครับ อันนี้ใบก็สิเขียวงามครับ นี่ อันนี้คือสิอยู่สิ อันนี้คือเลี้ยงตากแดดครับ เลี้ยงตากแดด นี่ แต่ว่าส่วนนี้ที่มันถืกใบกล้วย ใบกล้วย มันก็สิเขียวเข้มครับ อันนี้ก็เตรียมสิถอดยอดใหม่แล้วครับ นี่ถอดยอดใหม่แล้ว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเฒ่าเงาะสิให้มาเบิ่งมื้อนี้ อันนี้ก็ใส่ อันนี้เป็นต้นกาแฟครับ อันนี้ก็ลองใส่น้ำหมัก เฒ่าเงาะสั่งมาแล้วก็ลองมาปลูกไว้ ใส่น้ำหมัก เขียวครับ เขียว เขียวงาม งามจนใบเหลื่อมพู้นละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้อีกชุดนี้ อันนี้ เบิ่งนี่ครับ นี่กำลัง ครับ นี่กำลังแตกยอดครับ นี่ นี่แหละ นี่ ครับ เนี่ย น้ำหมักบ่แม่นว่าใช้ได้ตั้งแต่อันนี้อย่างเดียวนะครับ น้ำหมักอะ ของท้าวเงาะเนี่ย สิปลูก สั่ง อันนี้เป็นต้นแอปเปิลครับ นี่เป็นต้นแอปเปิล นี่ อันนี้เป็นต้นแอปเปิล อันนี้ใบของแอปเปิล แต่ว่าแอปเปิลเนี่ย ท้าวเงาะเอาสแลมขึงไว้อยู่ครับ อันนี้ท้าวเงาะก็นี่ ยอดสมบูรณ์ครับ ใบใหญ่ครับ ถ้าแม่นอันที่ท้าวเงาะไปซื้อมาเนี่ย ไอ้ต้นแอปเปิลเนี่ย ที่สวนที่ซื้อมาเนี่ย แนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเอาลงดินเนี่ย ตอนเนี้ยของท้าวเงาะเนี่ย เพิ่นว่าเอาลงดินเนี่ย สามารถสิแตกออกดอกเลยครับ แตกดอก ให้ดอกให้ผลได้ผลิต ตัวนี้เขาทางสวนที่ไปซื้อมาเนี่ย เพิ่นการันตีครับ ท้าวเงาะก็สิมีอยู่หลายต้นอยู่ครับ ของแอปเปิล แล้วก็แอปเปิล อันนี้ก็สิเป็นสาลี่ครับ อันนี้เป็นสาลี่ ตัวนี้เป็นสาลี่ สาลี่ ท้าวเงาะลองสั่งมา แล้วก็ลองมาปลูกเบิ่ง สี่ต้นครับ นี่สาลี่ สาลี่ก็สิมีอยู่สี่ต้นครับ นี่ อันนี้ก็เป็นสาลี่ครับ นี่ เบิ่งของยอดสาลี่ครับ นี่ สีแดงครับ แล้วก็เบิ่งยอดของตัวแอปเปิลก็ใหญ่สมบูรณ์ครับ นี่ เบิ่งครับ ลองเบิ่ง เอ้ย สูงนะ นี่ เบิ่งยอดสาลี่ของอันนี้ อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็ต้นสาลี่ครับ อันนี้คือยอดสาลี่ นี่ ที่ท้าวเงาะใส่อยู่นี่ก็คือสิใส่แต่น้ำหมักอย่างเดียวครับ บ่ได้ใส่ในส่วนของเคมีเลยครับผม นี่น้ำหมักที่ท้าวเงาะใส่ก็คือของเจ้าเงาะเอง อันนี้ก็คือหมักเอง แล้วก็ใส่เองครับ ใส่ทั้งอยู่นี่ แล้วก็อยู่สวนอยู่บ้านครับ ถ้าผู้ใดก็สนใจก็ทักมาได้ครับ ท้าวเงาะการันตีได้เลยครับว่าน้ำหมักของท้าวเงาะนี่ เข้มข้นแท้ครับ คือเข้มข้น เข้มข้นอีหลีครับ เข้มข้น เข้มข้นอีหลี อันนี้คือการใช้จากสวนเจ้าของ แล้วก็ทดลองใช้ บ่แม่นแต่ว่าแอปเปิ้ล ทุเรียน สาลี่ กาแฟครับ ที่เฒ่าเงาะใช้ ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จครับ ในส่วนของเจ้าเงาะนะครับ คิดว่าที่หมักมาเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ดีอีหลี ประสบความสำเร็จ ความภูมิใจของโตเจ้าเงาะเองครับ ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ก็นี่ละ ของน้ำหมักเจ้าเงาะครับ ก็สิมีสูตรของเจ้าเงาะอยู่ ว่าหมักจั่งใด อันนี้เฒ่าเงาะนี่ใส่ปลาทะเลครับ ปลาทะเลครับ หมักครับ เข้มข้นแฮง ใช้ได้ทั้งพืชไร่พืชสวนครับผม พืชผักครับ กะจั่งใดกะขอฝากคลิปสั้นๆ ของเฒ่าเงาะไว้แหน่เด้อครับผม ถืกใจกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ครับผม มื้อนี้กะขอบคุณครับผม ครับ สวัสดีครับ